Okay. Yeah.
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่ข้าวก็จะพามาดูสรรพคุณของว่านกวักมรกตค่ะ ซึ่งใครปลูกแล้วจะเสริมเรื่องโชคลาภและความโชคดี ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา ซึ่งเขาก็นิยมปลูกไว้ในบ้าน เขาก็จะเป็นพืชที่กักเก็บน้ำได้เป็นจำนวนมากค่ะ ทำให้มีความชุ่มชื้นภายใน สามารถดูดซับสารพิษและช่วยฟอกอากาศภายในบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งลักษณะทั่วไปของเขามีใบที่เป็นเงางามและสีเขียวดูสดชื่นค่ะ ลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดิน แท่งใบเหนือดิน ก้านใบอาบน้ำ ใบแบบแยกเดี่ยว ซึ่งคนโบร่ำโบราณเชื่อกันว่าปลูกต้นกวักมรกตแล้วจะโชคดีและร่ำรวยโดยเฉพาะ ถ้าใครปลูกแล้วมีดอก จะยิ่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นจะโชคดีค่ะ ใครที่อยากร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาโชคดี รีบไปหามาปลูกกันเลยค่ะ ว่านกวักมรกต ซึ่งมีการเชื่อกันมาว่าถ้าใครปลูกในบริเวณบ้านจะช่วยส่งเสริมการมีโชคมีลาภกวักเงินกวักทอง เรียกง่ายๆค่ะ ปลูกไว้เพื่อช่วยเรียกทรัพย์นั่นเองนะ กวักมรกตเป็นพืชหัวดังนั้นจึงขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัว แต่มีอีกวิธีหนึ่งสามารถใช้ใบในการปลูกก็ได้ค่ะ ใครที่อยากร่ำรวยมีเงินมีทองไหลมาเทมาโชคดี เสริมมงคลมหาเสน่ห์รีบหามาปลูกกันนะคะ ว่านกวักมรกต